ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวัยรุ่นนักเตะฟังทางนี้นะจ๊ะ คอร์สเรียนสุด cool English and Football เปิดรับสมัครแล้ว คอร์สพัฒนาภาษาอังกฤษและ skill การเตะฟุตบอลจาก Bucksmore นะคะสำหรับน้องๆ อายุ สิบสามถึงสิบหก ปี เรียนที่ King Edward School Surrey เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้เรียนกับทีมงานมืออาชีพจาก Inter Milan Academy นะคะ ทุกคนรู้จักกันไหมคะ รู้จักกันไหมคะ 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 ใช่ค่ะ พีทก็รู้จักนะคะ รู้จักแต่ชื่อ <laughs> ก็สารภาพตามตรงว่าอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจทางด้านฟุตบอลขนาดนั้น ดังนั้นวันนี้นะคะ ก็เลยขอเชิญคนที่อินสุดๆ ประหนึ่งลงเตะเองทุกแมตช์นะคะ มาร่วมแจมด้วยเชิญค่ะสตีเวน
Hello.
ยังจัดผมอยู่ ขออนุญาต summon ตัวมนุษย์อังกฤษผู้อินฟุตบอลสุดๆ เข้ามาร่วมอธิบายนะคะ
Inter Milan is good, a rich history, and had some legendary players. You know, Ronaldo, the original.
เอ๊ะ Ronaldo was in Inter Milan?
Not Cristiano, the original Ronaldo, Brazilian Ronaldo.
Oh, what is Inter Milan Academy?
Where they produce young player.
So is there like Liverpool Academy and all the academy?
Yeah. I think there's an academy for every team and they train them up. And then eventually it's like, okay, are they good enough to go all the way through to the first team? Or you have to get scouted to join the academy. If they watch you play and they think you're good enough, then you get scouted. You get paid, normally, I think.
โอ้เจ๋งแจ๋ว ซึ่งตอนนี้เนี่ย Bucksmore เขาเปิดโปรแกรม English and Football นะคะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษผ่านการเล่นกีฬานะคะ ที่อังกฤษเนี่ยแหละก็คือต้นตำรับของความฟุตบอลของความคลั่งไคล้กีฬาและทุกสิ่งอย่าง โดยที่แผนการเรียนการสอนเนี่ยแบ่งเป็น สาม part นะคะทุกคนก็คือ part ของ English Language นะคะ ที่น้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้การใช้ภาษาทั้งในสนามและนอกสนามเนาะสองคือ Football Coaching ได้ฝึกซ้อมทักษะการเตะฟุตบอลจากโค้ชของทีมระดับโลกอย่าง Inter Milan Academy นะคะสามคือ football workshop นะคะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งทักษะของน้องๆ คนไหนเนี่ยที่โดดเด่นโดดเด้งเข้าตากรรมการ รับไปเลยเสื้อจากสโมสรพร้อมลายเซ็นจริงนักเตะนะคะ สอง รางวัลด้วยกัน How much do you think it's worth?
You know Inter- Inter's most famous sponsor?
No.
You know the tire company called Pirelli? Yellow writing like Pirelli on the front. That's like my favorite Inter Milan kit.
You can just sign up and pay for this course. You don't need to be scouted or picked.
Yeah, well, it's impossible to get scouted unless you're like really good.
So with this course, you learn English, you get a chance to study with the coach from the academy.
You're learning English through football.
Yeah.
Yeah, I mean, that would be more interesting.
Did you play football in school?
No, not really. If you can't play, then watching is better. <laughs> Do you know Inter Milan's full name?
No. Is there a full name?
Oh, okay. Internazionale.
Say that three times.
Internazionale, Internazionale, Internazionale.
ก็บอกแล้วว่าฟุตบอลคือศาสนาของชาวอังกฤษค่ะ Do you know what's that stadium?
Player talent. Inter Milan's?
อืม
Yeah, San Siro.
<gasps> ทำไมรู้อ่ะ <laughs> Is that like a common knowledge or what? ที่ถามถึง stadium ทุกคนเพราะว่าคอร์สนี้เขาปังจริงอะไรจริงนะคะ ไม่ใช่แค่น้องๆ ลูกๆ ที่จะได้มาเรียนภาษาอังกฤษมาจอยกับฟุตบอลแล้วนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองลุ้นรางวัลเข้ามาชมเกมการแข่งขันของ Inter Milan นะคะ ที่ San Siro Stadium แบบ full package เลยนะ ดูแลทั้งนักเรียนและพ่อแม่ผู้ปกครองตลอดทริปนะคะ
Something I could do, then I might have done that.
It's thirteen to sixteen years old.
What's that, high school?
Oh.
สำหรับใครที่สนใจลงสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรแกรม English and Football สามารถติดต่อปรึกษาขอข้อมูลฟรีนะคะ ได้กับพี่ๆ GoUni ได้เลยรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่คุ้มมากเพราะได้ทั้งภาษาได้ทั้งกีฬา ได้ทั้งมาอังกฤษแถมยังลุ้นตั๋วไปอิตาลีอีก ไม่มีคุ้มกว่านี้แล้วแม่ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนๆฟุตบอลเจ๋งแจ๋วมาก ติดต่อมาด่วนซัมเมอร์นี้นะคะทุกคนเจอกัน